สวัสดีครับกับพวกผมนะครับอันคุงนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับผมอยู่กับเกมนี้มาเป็น วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับไปดูนะครับ 5กระดานก็140วันใช่ไหมก็บวกอีก25ก็เป็น165วันนะครับ ก็อยู่กับเกม Seven Knights มา165วันนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับเป็นคิวของ ปราสาทของสไปซ์นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า จะ เอาตัวอะไรไปสู้บ้างครับก็ตัวก็คงเอาเท่าที่ผมมีนะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาแก้ bug ไอ้นี่หรือยังเพราะว่าตอนที่เข้าเกมนี้ผมยังไม่เห็นการโหลด patch ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คของขวัญก่อนครับ
Don't forget to collect them before they expire.
ก็วันนี้วันเสาร์ก็ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับก็ไม่ได้ไปทำงานก็เลยเข้ามาเล่นตอนเช้าเลยนะครับ กุญแจนี่ได้จากเช็คชื่อนะครับก็ ได้ใบเรียกมาจากไหนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับได้มาก็ดีครับเปิดเผื่อจะได้แบบ พื้นหลังสีฟ้าตัวเทพเมพ
Your praise here to bother me?
ขิงขิง ให้กูซะภูมิใจใช่ โอเคไม่เป็นไรครับก็ เราไปทำภารกิจของเราดีกว่าครับ
Test your strength here.
ปราสาทสไปซ์ครับ คือปกตินี่มาหลังเที่ยงคืนตลอดนะครับวันนี้มาคนแรกครับเช้าเลยครับประมาณ 9 โมงเช้านะครับก็เลยยังไม่มีใครมาตีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดก่อนเลยนะครับ ทีมนี้ครับ สไปซ์มันแช่แข็งใช่ไหมครับคือผมไม่แน่ใจว่า อะไรนะ เขาแก้บั๊กไปหรือยังแต่ดังนั้นนี่อย่าไป สนใจครับเราเอาตัวที่เรามีไปดีกว่าครับ แช่แข็งก็ต้องเอาตัวกันแช่แข็งไปนะครับตัวกันแช่แข็งก็น่าจะเป็น ลาเนียนะครับแต่บังเอิญลาเนีย6ดาวผมไม่มีนะครับ
I'll freeze you to death.
ผมมีแต่ ตัว เนี่ยครับ5 ดาวนะครับ
I'll freeze you to death.
5 ดาวมันกันได้แค่4 turn นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ4 turn ก็4 turn ครับดีกว่ากันอะไรไม่ได้เลยนะครับและที่เหลือเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นเอานะครับ ตัวต่อมาก็ลีน่าเหมือนเดิมครับ
Silence arrived.
เอามาฮิลด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มโจมตีนะครับ แล้วก็ลดป้องกันนะครับ ลดโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับ อีวานก็มาช่วย
Well then,
ป้องกัน ไว้นะครับ
let's go on an adventure.
นี่นะครับ อันนี้ก็มาเพิ่มโจมตีครับ
Bow before my feet.
นี่นะครับ ส่วนของก็เดิมๆครับ ไม่มีอะไรครับ นี่นะครับ ความเร็ว speed คู่นะครับ เลือดคู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ
Well then,
อันนี้ก็ speed คู่เลือดคู่เหมือนกันครับ
let's go on an adventure.
อันนี้
Silence arrived.
มัน กด บล็อกกับ จุดอ่อนนะครับ ใส่ไว้นานแล้วก็คือขี้เกียจถอดนะครับ ก็เลยใส่ยาวเลยนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ได้ใส่เลย
I'll freeze you to death.
อาจจะใส่ซะหน่อยก็ได้ ปกติเขาใส่อะไรกันวะ ชั่วโมงนี้ก็ต้องเอาเลือดไว้ก่อนแหละ เพราะเลือดน้อยฮะ ใช้งานครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก เอา Critical แล้วกัน Critical อ่ะ เอาคีแล้วกัน ไม่รู้ใส่ผิดใส่ถูกอะไรหรือเปล่านะ ใส่กันไว้กันนะครับ โอเค ส่วนตัวสุดท้ายไซอินครับ ก็
Target terminated.
บล็อกกับ ตอบโต้นะครับ แล้วก็ จุดอ่อนคู่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็น ตัวทำแต้มของผมนะครับ ใช้ทุกวันครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเอาเพื่อนไปได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนอีกตัวหนึ่ง เอาตัวอะไรไปดีวะ ไม่เอาไปแล้วกัน เอาตามนี้แล้วกันนะครับ เริ่มเลยครับผม เอาเท่าที่ได้ครับ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครมีตัวดีๆกว่านี้ก็ เอาตัวดีๆกว่าผมไป มันก็จะได้แต้มเยอะกว่า นะครับ น่าจะมีบาง skill ทับกันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ สอง เว็บแรกนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เริ่มมีคนมาตีแล้วครับนี่นะครับ ลาเนียมาก็ยืนอยู่เฉยๆครับ สไปนี่มันก็ ใช้ย่อยเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับแช่แข็ง แต่ว่าไม่ติดนะครับ4 turn นะครับดังนั้น4 turn นี่ต้องโกยให้ได้เยอะที่สุดครับ มันก็เป็นซะอย่างนี้ เมื่อกี้ลุงนี้เอาไอ้นี่มาดีกว่า อะไรนะ เดซี่ แต่ว่าความถึกเราจะหายไป กางโล่ไว้ก่อนดีกว่า นั่นไง จะตายเอา ตรงนี้ถ้าเกิดมีแบบลาเชลมานี่จะได้เยอะมากนะครับนี่ เพราะมันจะลด โจมตีกับป้องกันของสไปไป 80% นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาครับจะพาไปแล้วกันครับ คือช่วงท้ายๆสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่แบบดูโหดร้ายมากอ่ะ น่าจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้นะครับ ถ้าเกิดคิดที่ข้อทุกดอกก็ดีนะครับ ยังไงมันไม่แช่แข็งอยู่แล้วก็ไม่ใช้แล้วกันยืนทื่อๆไว้แล้วดีที่สุดละเดี๋ยวจะโดนเคาน์เตอร์เอานะครับของลาเนียนะครับ2 turn ไปแล้วครับ3แล้วครับ วันนี้ผมว่าคงได้น้อยมากแน่นอนครับไม่เยอะแน่นอน เดี๋ยวพอถึง4 turn ก็ เวรกรรมนะครับ ต้องให้เซอิน critical บ่อยๆนี่ก็ไม่คีนะครับนี่ก็ถือว่าได้น้อยเลย คือทีมผมอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ค่อยมี ตัวที่อัปเดตเต็มนะครับลาเนียก็นี่ก็5ดาวนะครับยังไม่ได้อัพมานะครับ ส่วนไอรีนนี่เป็นเพราะผมเองครับผมมัวเล่นระเหยนะครับก็เลยไม่ได้อัพนะครับโทษใครไม่ได้ครับวันนี้ แต่ก็เอาแบบพอได้ครับ โหแทบตายเลยทีเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้เอาเพื่อนมาช่วยด้วย ก็วัดดวงกันไปครับว่าเราจะเพิ่มเลือดทันหรือเปล่า น่าจะพอได้อยู่อีกสัก turn 2 turn นะครับ ไม่ได้หวังอะไรมากขอสัก 500,000 ได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะได้ถึงหรือเปล่านะครับนี่ ช่วงนี้ไม่ได้หวังอะไรมากแล้ว โดนแช่ไปแล้วครับ ตัวทำแต้มผมโดนแช่อย่างนี้ก็เวรแล้วครับ แช่ไปอีกหนึ่งครับ ทีนี้เทิร์นก็พุ่งอย่างกระจรวดนะครับ เหลือ2ตัวอ่ะ ถ้าเกิด โจมตีก็ต้องโดนแน่เลย เคาน์เตอร์วะ นั่นไง โอ้โห ตีไม่ได้เลยครับนี่ตีลาเนียตายแน่นอนครับ เพิ่มเลือดไว้ก่อน มาแล้วครับ แช่แข็งอีกแล้วอะ มีอะไรก็ต้องใช้แล้วครับชั่วโมงนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดมันติดสถานะมันก็ดีนะ ตายไปหนึ่งละ นี่เทิร์น9แล้วนะครับนี่ ตัวที่2กำลังจะไปครับ น่าจะได้แค่400,000ครับโอ้โห นี่ถ้าเกิดกันได้6 turn น่าจะได้เยอะกว่านี้ครับ โอเคครับคงจบแค่นี้ครับ ถือว่าได้น้อยนะครับวันนี้ สองตัวนี้หวังพึ่งอะไรได้ยากครับไปอีกหนึ่งครับ โจมตีบ้านอะไรเป็นแสนเนี่ย จบแน่นอนครับ 420,000ครับ จบครับผม
I'm the best, right?
โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้น้อยนะครับ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิด
Fight with honor, perish with honor.
อัพตัวอะไรนะ ที่มัน กันแช่แข็งได้ก็คือลาเนียนะครับ ให้6เลเวลอะไรนะ6ดาวนี้มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ นี่ก็ คือผมก็ยังจัดทีมได้ประมาณนี้แหละ คือใครมีคอมเมนต์ดีๆก็แนะนำผมได้นะครับก็ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งแล้วครับเรื่องนี้นะครับก็จัดตามมีตามเกิดแล้วครับตามที่มีนะครับคืออันไหนคิดว่ามันได้เยอะก็จัดไปตามนั้นนะครับ แต่บางทีก็ไม่รู้ว่ามันถูกมันผิดหรือยังไงนะครับ จริงๆผมก็เล่นมาพร้อมๆกับเพื่อนๆนั่นแหละครับ <laughs> เริ่มจากเซิร์ฟเวอร์ไทยก่อนเลยนะครับก็ แล้วก็บางทีก็ต้องทำงานประจำด้วยอะไรด้วยนะครับก็ โชคดีนะครับที่มันมีระบบ อะไรนะ auto ให้นะครับช่วงหลังๆนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวอีก2รอบเดี๋ยวผมไปเล่นเองแล้วกันนะครับ โอ้โหดู ได้ของกันนะครับ เดี๋ยวมันมี message เข้ามา อ๋อทักทายกันในกิลด์นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆนะครับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันเสาร์นะครับสไปซ์นะครับ เดี๋ยวไว้ต้องตีบวกนะครับหยุดอัพตัวหยุด limit break ตัวสักพักนะครับไปตีบวกให้หมดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ดีกว่าครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ